สวัสดีครับ
พ่อเอาไม้คอไปดึงให้น้องหน่อยอ่ะ
อ่ะ สวัสดีครับ FC หน่อยเร็ว สวัสดีครับ
อืม
น้องมาเรียน
พ่อขึ้นแล้ว
น้องมาเรียนจะดึงรถแล้วครับ
พ่อไม่ถ่าย
ถ่ายถ่ายดึงเลยดึงเลย
ไม่ดึงพ่อมาหาขึ้นแล้ว
อู้ เอาน้องดึงกันเลยพ่อขับพ่อขับไปให้แล้วบืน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 บื
พ่อมา พ่อมาหาเพื่อนพ่อมาหาคันนี้เพื่อน
น บืนบืนบืนมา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 
พ่อมาหาคันนี้
บืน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 ขึ้นไหม
พ่อเอา หมุนหมุน
บืนไปบืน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 ขึ้นยัง โอ้ไปแล้วขึ้นแล้วไปลากไปเลย เอา
ติดอีกแล้ว
ติดอีกแล้วเหรอ
พ่อดึงพ่อดินถม
เอา ดินถมเลยเหรอลูก
ถมไว้
มาบึนบึนบึนกันเลยบึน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 
มันดึงไม่ออก
ทำไมอ่ะ
ถ้าเราถ่ายให้แล้ว
โอ้ย
เอาแม่โคมาลากกัน
อ๋อเดี๋ยว
มาลากช่วยกัน
ช่วยกันหน่อยลูกลองอีกทีนึงก่อนจะขึ้นไหมลองกัน หนึ่งสองสามบึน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 ออกแรงหน่อยสิน้องอ่ะ บึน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 พอขึ้นแล้วเอา
น้องผมใช้
น้องยาวมาถมอีกสิลูก โอ้ยมันน่ากลัว มาเดี๋ยวพ่อลากให้ดู
พ่ออยากดึงให้ดู
เอาดึงขึ้นเลยดึงขึ้นเลย เอาบึน
ดึงไม่ออก
ดึงแรงๆนะ
พ่อมาหาคันนี้ พ่อครับ
ฮะ ให้พ่อขับคันนี้เหรอลูก บึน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 ขึ้นแล้ว
บาท ไม่ออก รถคันนี้ล้มตี
เอาน้องลากอีกน้องลากอีกดึงอีกดึงอีกดึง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  ดึงเลยครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ
พ่อดินติด
ไม่ติดหรอกดึงเลยดึงเลยมันหลุดแล้ว
ฮะ
มันหลุดแล้ว ดึงไปเลย
อุ้ยน้องเอาอันนี้ออก
<laughs>
พ่อมันดึงไปไหนอะ พ่อมันไม่จัง อ้า ดิน โอ้ยถอยถอยถอย ความคว่ำมันคว่ำ
วาย เอาสวัสดีครับก่อนเร็วทีนี้สวัสดีครับก่อน
พ่อเทก่อน
เอาสวัสดีครับก่อน
ดำก่อนดำดำ
เดี๋ยวพ่อจะปิดคลิปแล้วเดี๋ยวพ่อจะปิดวิดีโอแล้วสวัสดีครับก่อนเร็ว เร็ว
โอ้มันไปแล้วมันว่ามันติด พ่อมาหาคันนี้
เอาสวัสดีครับก่อนเร็ว
พ่อมาหา พ่อขับคัน
เอาครับผมก่อน
พ่อขับคันนี้
ครับผมก่อน
พ่อขับคันนี้ พ่อขับ
สวัสดีครับ